พบกับผมจันสอนลุยแหลก
ได้ยินไหมอย่าดิ้น อย่าดิ้น ได้ยินไหม จะสู้เหรอ มึงจับใครมา มึงเป็นใคร ฮะ มึงเป็นใคร มึงเป็นบริวารใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้พบกับผมจันสอนลุยแหลกนะครับพี่ๆหลังจากประมาณ2 วันนะครับที่ผมได้รับของดี หรือว่าที่ ปู่เพราเนี่ยได้ให้ของดีผมมานะครับผมก็ จะไปตามล่าหรือว่าจะเข้าไปแอบ ส่อง ไอผีปอบนะครับพี่ๆเพราะว่าตอนนี้มันอาละวาดหนักมากเลยนะครับมันเนี่ย ไปไล่กินไก่ชาวบ้านไปไล่กินสัตว์ชาวบ้านหลายๆชนิดเลยนะครับซึ่งคืนนี้ผมจะลงไปส่องดูถ้าผมมีโอกาสผมก็จะปราบนะครับเพราะว่าผมก็ เอา กำไลข้อมือนะครับที่ปู่เพราเนี่ยให้ผมมานะครับแล้วก็ผมก็เอามีดอาคมมาแล้วก็เอาเชือกมาด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ซึ่งคืนนี้ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะไปเจอมันหรือเปล่า นะพี่ๆแต่อย่างไรก็ดีนะผมก็จะลองไปส่องดูนะพี่ๆเพราะว่าผมเนี่ย ได้รับ ของดีมาจากปู่เพราแล้วนะผมก็จะใช้เกิดประโยชน์นะผมก็อาจจะ ไม่ทำให้มันถึงกับ ให้มัน เสียชีวิตนะแต่ผมอาจจะสั่งสอนมันให้มันรู้ว่า ควรอยู่ยังไงควรอยู่ตรงไหนแล้วควรเป็นยังไงนะพี่ๆซึ่งผมเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะไปเจอหรือเปล่านะพี่ๆแต่ว่าผมก็จะลองไปพิสูจน์ หรือว่าไปส่องดูนะพี่ๆถ้าเกิดผมเจอผมก็ จะเล่นงานมันนะเพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะผมไม่สามารถที่จะเล่นงานมันได้แต่ว่าตอนนี้ผมได้ของดีมาแล้วพี่ๆผมก็จะไปเล่น หรือว่าไป หามันนะให้มันรู้ว่ามันควรจะอยู่ยังไงแล้วมันควรจะเป็นยังไงนะพี่ๆก่อนที่ไปรับชมคลิปก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้จารย์สอนลุยแหลกนะครับโอเคพี่ๆเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยนะ โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ ฝนก็ได้ตกลงมานะพี่ๆซึ่งทางที่เรามานะก็ค่อนข้างที่ จะรกนะพี่ๆ ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องเดิน กันอย่างระมัดระวังเหมือนเดิมนะครับพี่ๆเพราะว่าฝนตกเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า เราจะเจอสัตว์สารพิษหรือเปล่าแต่ว่าตอนเนี้ยผมนะเจอแมงมุมแล้วนะพี่ๆปัดออกก่อน อุ๊ย ต้องระวังมากเลยพี่ๆทางก็ จะเป็นป่ารกเลยนะครับพี่ๆเพราะว่าฝนตก แล้วก็ทำให้ต้นไม้เนี่ย หักนะพี่ๆ คืนนี้ผมก็ เข้ามาคนเดียวนะครับ เพราะว่าผมก็ เชื่อมั่นใน สิ่งที่ปู่พราวให้มานะครับ คิดว่าน่า จะเป็น ของดี 100% นะครับ นี่เราก็ได้ยินเสียงพวก เสียงเขียดร้องนะครับพี่ๆ เดี๋ยวเรานะ ต้องเดินกันไปแล้วนะครับ เป็นต้นกระถิน น่าจะเป็นพวกกระถินเทศแต่ว่าเป็นพวก กระถินยักษ์นะครับไม่ใช่จำจุลียักษ์ นี่นะครับพี่ๆต้นใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวผมนี่ก็จะเดินไป เรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าต้องใช้ เวลาในการเดินทางอีกสัก ระยะหนึ่งนะครับพี่ ก็เกือบประมาณ ชั่วโมงนะครับ อุ้ย คือวันนี้เดินมานะ รู้สึกว่าทางที่เราเดินมานะ ก็จะโล่งๆหน่อยนะครับพี่ เขาจะรีบเดินไปเลยนะครับแต่ก็ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับพี่ เพราะว่าหลังจากที่ว่ามันสืบทอดวิชาสืบทอดอำนาจ ให้เด็กหนุ่มคนนั้นนะเพราะว่าวันนั้นนะผมก็ยังไม่มี วิชาที่แก่งกล้านะพี่ๆซึ่งทางที่เรามาเราก็ต้องมุดอย่างนี้นะพี่ๆแล้วจะเจออุโมงค์ เล็บเหยี่ยวนะพี่ๆผมจะรีบเดินเลยนะพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ คาดว่าเดี๋ยวเราเดินไปสักพักหนึ่งก็น่าจะถึงนะพี่ๆเพราะว่าเรานะ เดินมาถึงตรงป่าเถาวัลย์แล้วนะครับพี่ๆซึ่งแถวนี้ก็จะมีต้น เถาวัลย์แล้วก็ นี่นะครับก็จะเป็น ต้น ส้มแมวนะครับพี่ๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้น หนามนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า เป็นต้นอะไรนะครับ ผมไม่รู้จักชื่อเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมน่าจะหาไอ้ต้นที่ผมมาเจอวันนั้นนะพี่ๆว่ามันคือต้นอะไรแล้วมันนะกินได้หรือเปล่านะพี่ๆซึ่งผมนะก็ยังไม่เจอเลยอ๋อนี่ไงพี่ ไม่รู้เป็นต้นเล็บเหยี่ยวแล้วเปล่านะพี่ๆผมคิดว่าน่าจะใช่นะโหไม่ได้มา ไม่กี่วันเอง แล้วก็ไม่รู้ว่าใครนะมาตัดยอดมานะพี่ๆพี่เจอป่ะครับ โห คือยอดมันนะเสียหมดเลยนะพี่ๆ ทีนี้เดี๋ยว สักพักหนึ่งเราก็ น่าจะเดินไปถึงแล้วนะครับพี่ ก็สักพักหนึ่งก็หลายพักแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น โซนป่าไผ่นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น โซนป่าไผ่ ผสมต้นไม้นะครับนี่ก็จะเป็น ต้นส้มแมวนะครับพี่ๆที่ผมเคยถ่ายให้พี่ๆได้รับชมนะครับ นี่นะครับพี่ๆ เดี๋ยว ผมจะเดินขึ้นไปต่อแล้วนะครับ ตอนนี้เหมือนกับจะได้ยินเสียงนกหรือว่าเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละครับพี่ๆน่าจะเป็นนกข้าวแมวนะครับพี่ๆซึ่งผม <laughs> ก็ไม่รู้ว่านกอะไรแต่ คาดว่าน่าจะเป็นพวกนกข้าวแมวหรือว่านก หรือว่าเป็นสัตว์ป่านี่แหละนะครับพี่ๆ เฮ้ยพี่ๆ คือข้างหน้าเนี่ยอันนี้ก็จะถึงบ้าน ยายปอบแล้วนะครับ ซึ่งผมนะเหมือนกับว่า ได้กลิ่นแล้วก็เหมือนกับว่า เห็นแสงเทียนนะครับพี่ๆซึ่งผมเนี่ยก็ยังไม่รู้มันคืออะไรโอ้ยพี่ๆดูดิ เฮ้ย เลือดนี่เต็มไปหมดเลยพี่ๆเฮ้ย คือเลือดนี่ยังสดๆอยู่เลยนะพี่ๆ เฮ้ย น่าจะเป็นพวกเลือดไก่นะพี่ เฮ้ย พี่เจอไหมครับ เฮ้ยพี่ ดูเลือดดิ เต็มไปหมดเลยพี่ ดูยายปอบดิ เฮ้ย เฮ้ย มีบริวารของมันด้วยพี่เจอไหม โอ้ยเหมือนกำลังนั่งเฝ้าเลย เฮ้ยมันนั่งกินอะไรอะพี่ เฮ้ย มันนั่งกินไก่ด้วยพี่ คือตอนเนี้ยเหมือนกับเสียง กบเนี่ย ร้องใหญ่เลยนะพี่ เฮ้ย พี่ดูดิ เนี่ย เลือดนี่คือแบบยังสดๆอยู่เลยนะพี่ เฮ้ยโคตรเหม็นเลยอะพี่ หมดรับไม่ได้แล้วพี่ พี่ว่าให้ผมเข้าไปไหม ลงไปลุยด้วยเดี่ยวเลยพี่ ผมไม่รู้ว่าตอนเนี้ย คือเหมือนกับว่า ไอ้ ยายปอบเนี่ย เหมือนกับมันจะได้ร่าง ใหม่เลยนะพี่ดูดิ แล้วก็นู่นก็น่าจะเป็น เด็กหนุ่มที่ผมมาเจอวันนั้นนะ โอ้โหผมก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะที่ผมไม่สามารถช่วยไปได้ เนี่ยกลายเป็นบริวารของยายปอบแล้วพี่ๆมันคงทำพิธีสำเร็จแล้วแหละ ดูดิ น่าสงสารมากเลย พี่ๆดูยายปอบดิ นั่งกินอยู่ ตัวเดียวนะ อะไรตัวข้างบนเนี่ย เหมือนกับมันหิวมากเลยอะ เฮ้ยเหมือนกับมันทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างนึงมันไม่ให้ ไอ้ ตัวที่อยู่ข้างบนเนี่ยลงมาเลยนะพี่ๆดูดิน่ากลัวมากเลย เฮ้ย กินใหญ่เลยไม่รู้มันกินอะไร แต่กลิ่นเนี่ยมาถึงนี่เลยนะพี่ๆดูยายปอบดิ โหกินใหญ่เลยอะ โหกลิ่นคือเหม็นมากเลยนะพี่ เหม็นสาบเลือดเลย ซึ่งผมเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยได้ของดีมาจากท่านปู่ฤาษีเลยไอ้ปู่พราวแล้วนะพี่ๆเดี๋ยวผมจะเข้าไปลุยกับมันดูว่ามันเนี่ย จะกล้ากับผมหรือเปล่า เพราะว่าผมก็เอาเชือกอาคมมาด้วยมีดอาคมมาด้วย เดี๋ยวผมเนี่ย เข้าไปลุยด้วยเดี่ยวกับมันเลยนะพี่ๆไม่รู้ว่า จะเอามันอยู่หรือเปล่านะ เพราะว่ามันมี อยู่2ตัวนะพี่ๆมีบริวารของมันด้วย ดูดิพี่ๆมันกินใหญ่เลยอะ มันกินอยู่ตัวเดียวอะพี่ๆมันไม่ให้ ตัวข้างบนกินเลยนะพี่ๆ เฮ้ย ทำไมมันถึงทำอย่างนั้นนะพี่ๆดูดิ ดูยายปอบดิ ไม่เคยกินเลยอะ ไม่รู้ว่ามันทำพิธีกรรม อะไรบางอย่างหรือเปล่านะพี่ๆ เพราะว่ามันจุดเทียนเต็มเลย เทียนนั่นคือสว่างไปเลยนะพี่ๆดูดิ ไม่รู้ว่ามันทำพิธีกรรมอะไรของมันนะ เดี๋ยวผมนะจะเข้าไปลุยกับมันนะพี่ๆ ครั้งนี้ผม ก็จะไม่กลัวแล้วนะพี่ๆ คือไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่มาแล้วกลัวนะแต่ว่ายังไม่มีของดีนะแต่รอบนี้ผมมาผมมีของดีแล้ว พี่ๆดูดิ ตัวข้างบนนะ เหมือนกับ มันหิวมากเลยนะแต่ยายปอบไม่ยอมให้กินนะพี่ๆเจอไหม ตัวยายปอบดิ กินอยู่ตัวเดียวอะ เฮ้ย กลิ่นเลือด คือแบบแรงมากเลยนะพี่ๆเดี๋ยวผมจะทำพิธีกรรมบางอย่างนะพี่ๆเดี๋ยวผมจะเข้าไปลุยเดี่ยวกับยายปอบเลยนะ ผมไม่รู้ว่า บริวารมันจะลงมาช่วยหรือเปล่านะพี่ๆ ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ ผมก็จะลงไว้ในคลิปนี้นะ ถ่ายไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะพี่ๆว่าผม ได้ลุยเดี่ยวกับมันแล้ว แต่พี่ลองดูดิ คือตอนเนี้ยเสียงกบเสียงอะไรมั้งเนี่ยร้องใหญ่เลย เดี๋ยวเราเนี่ยลุยกันแล้วนะพี่ๆ เดี๋ยวผมจะทำพิธีกรรมบางอย่างนะพี่ๆ นี่ก็เป็นกำไลข้อมือที่ ปู่เพรานะได้ให้ผมมานะพี่ๆแล้วก็มีเชือกอาคมนะส่วนมีด เนี่ยก็เป็นมีดที่ลงอาคมไปแล้วนะพี่ๆซึ่งเดี๋ยวผมนะจะเข้าไปนะ ลองเข้าไปคุยกับยายปอบดูนะพี่ๆว่ายายปอบนะจะมีอาการอะไรหรือเปล่าผมก็ได้จุดธูปไว้5 ดอกนะพี่ๆเพื่อที่เป็นการนำทางนะพี่ๆเดี๋ยวผมน่าจะเข้าไปเลยนะพี่ๆยาย เด็กหนุ่มที่ยายจับมาอยู่ไหน
มาทำไม
มาจับ ยายนี่แหละยายเป็นปอบใช่ไหม ใช่ไหม
คิดว่าจะจับข้าได้เหรอ
ยายเป็นปอบใช่ไหม ใช่ไหม
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยข้า โอ้ย
เจอมีดเจอเชือกอาคม
โอ้ย
อย่าดิ้น
โอ้ยข้า
อย่าดิ้น ได้ยินไหมอย่าดิ้น
โอ้ย อย่าดิ้น ได้ยินไหม จะสู้เหรอ สู้ไม่ได้หรอก สู้ผมไม่ได้หรอก สู้ผมไม่ได้หรอกจะมัดมึงไว้ นี่แหละ มึงใช่ไหมที่ไปเอาไก่ชาวบ้าน ไปขโมยสัตว์ของชาวบ้านอะ ฮะ ฮะ มึงใช่ไหม ฮะ มึงใช่ไหม ฮะ ฮะ ใช่ไหม ฮะ ใช่ไหม แล้ววันนั้นมึงจับใครมา ฮะ มึงจับใครมา มึงเป็นใคร ฮะ มึงเป็นใคร มึงเป็นบริวารใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย มึงเป็นบริวารยายปอบใช่ไหม ฮะ มึงจะมาช่วยยายปอบใช่ป่ะมึงดึงออกไม่ได้หรอก เชือกนี้เป็นเชือกอาคม มึงดึงออกไม่ได้หรอก ฮะ โอ๊ย โอ๊ย มึงไป เดี๋ยวมึงเจออาจารย์กู มึงช่วยไม่ได้หรอกยายปอบยังไงมึงก็ดึงออกไม่ได้ มึงแน่จริงถอดเชือกออกดิ มึงแน่จริงมึงก็ปลดเชือกออกดิ ถ้ากูไม่ปลดออกมึงปลดไม่ได้หรอก มึงจะโดนกูฟันใช่ไหม เฮ้ย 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 เฮ้ยทำไมหนังเหนียวจังวะ ฟันไม่เข้าเลยอะ มึงใช่ไหมที่สืบทอดอำนาจจากยายปอบอะ เฮ้ยฟันไม่เข้าเลย บริวารมันนะ ยายปอบเนี่ยโดนผมฟันตอนนี้ไม่ดิ้นแล้วนะ มึงแน่จริงมึงก็เอาเชือกออกเดี๋ยวมึงเอาออกไม่ได้หรอก โห คงกระพันมากเลยพี่ บริวารมันเนี่ยคือฟันไม่เข้าเลยนะพี่ ดูยายปอบดิพี่ คือยายปอบเนี่ยนิ่งไปแล้ว ผมฟันมันเนี่ย มึงจะช่วยยายปอบเหรอ มึงคิดว่ามึงจะช่วยมันได้เหรอ
พี่คือตอนเนี้ย ยายปอบมันนิ่งไปแล้วนะพี่ ดูดิ มันไม่ให้ผมเข้าไปเลย ดูบริวารมันดิ คือ เหมือนกับว่า คุ้มกันไว้แน่นนะพี่ ไม่ให้ผมมีโอกาสได้เข้าไปเลยนะ ดูดิ คือผมจะเข้าไปนะพี่ แต่ว่าเหมือน บริวารมันคุ้มกันไว้ แล้วก็เทียนนะใกล้จะหมดแล้วนะพี่ ดูดิยายปอบเนี่ย คือนิ่งเลย ผมฟันแล้วก็ผมแทงเข้าไปนะ ดูดิ ดูบริวารมันเนี่ย เฮ้ย คือผมฟันไปหลายทีแล้วนะพี่ คือแบบไม่เข้าเลยอะ ดูดิ ดูดิ คือเหมือนกับมันกำลังป้องกันไว้ไม่ให้ผมเนี่ยเข้าไปเลยนะพี่ มึงเป็นใคร มึงใช่ไหม บริวารยายปอบใช่ไหม ยังไงเชือกนั่นน่ะเป็นเชือกอาคมยังไงมึงก็ดึงออกไม่ได้หรอก มึงเชื่อกู ยังไงมึงก็ดึงออกไม่ได้หรอก พี่ดูดิ ใช่ไหม คือเหมือนกับผมฟันเข้าไปหลายทีแล้วนะไม่เข้าเลย ผมอาจจะพยายามไม่เข้าไปใกล้มันแล้วนะ คือเหมือนกับมันคุ้มกันยายปอบไว้ไม่ไปไหนเลยพี่ ยายปอบมึงอะตายแล้ว โดนกูฟันไปหลายทีเลย มันน่าจะได้รับ สืบทอดอำนาจมาเยอะเลยนะพี่ เพราะว่าฟันมัน ยังไงมันก็เหมือนกับฟันไม่เข้าเลยพี่ คือยายปอบเนี่ยตอนเนี้ยนิ่งไปแล้ว ผมมัดไว้กับเชือกอาคมนะพี่ ไม่รู้ว่า ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเมื่อกี้ คือเหมือนกับ มันเรียก ขอความช่วยเหลือนะพี่ มึงดูนู่นดูแม่มึงนู่นดูยายมึงนู่น มีชีวิตอยู่เปล่า พี่ดูดิ คือตัวเนี้ยผมยังปราบมันไม่ได้นะน่าจะเป็นบริวารของยายปอบนะที่มันสืบทอดอำนาจให้นะพี่ คือมันเนี่ย เหมือนกับว่า ทำยังไงมันก็ไม่สะทกสะท้านเลยนะพี่ ดูดิ มันจะแกะเชือกอาคมหรือเปล่าแต่มันแกะไม่ได้หรอกพี่เชื่อผม คือผม ต้องไปขอหรือว่าต้องไปบอก ปู่เปล่านะว่า เดี๋ยวผมต้องเอาเหมือนกับว่าไปเอามีดไปลงอาคมนะพี่เพราะว่าฟันมันเนี่ยไม่สะทกสะท้านเลยพี่ดูดิ คือตอนนี้มันยังเหมือนกับว่าดูแม่มันนะพี่ โหคือกลิ่นเนี่ยตอนนี้คือกลิ่นโชยมาแรงมากเลยนะพี่ๆ เฮ้ย คือกลิ่นเนี่ย แรงมากเลยคือทีแรกผมคิดว่ามันจะมีแค่ยายปอบตัวเดียวนะแต่ยังมีบริวารมันด้วยดูดิ มันไม่ยอมให้ผมไปเลยฟันมันยังไงก็ไม่เข้านะพี่ๆแทงขนาดแทงมันยังไม่เข้าเลยพี่ๆ โหดูยายปอบดิ นิ่งไปเลยพี่ๆแต่ไม่มีเลือดเลยนะแต่ว่าผมฟันมันเมื่อกี้มันเรียกร้องขอความช่วยเหลือเยอะเลยดูดิ มันพยายามจะแกะเชือกอาคมแต่มันยังแกะไม่ได้นะพี่ๆมันแกะไม่ได้หรอกพี่ๆเพราะว่าอาจารย์เนี่ยได้ลงอาคมไว้แล้วนะพี่ๆพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะพี่ๆเพราะว่า เดี๋ยวผมจะมาดูพรุ่งนี้เช้านะพี่ๆเพราะว่าเดี๋ยวผมนะต้องเอามีดอาคมเนี่ยไปให้อาจารย์ลงยันหรือว่าเหมือนกับว่าปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งนะพี่ๆเพราะว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้เลยนะพี่ๆ เมื่อกี้ผมฟันไปหลายทีเลยนะแต่ยายปอบเนี่ยผมฟันแล้วผมเอาเชือกอาคมเนี่ย มัดไว้นะพี่ๆมันก็คง ปลดไม่ได้หรอกพี่ๆแล้วก็เทียนเนี่ยดับหมดแล้วนะพี่ๆ เดี๋ยวผมจะต้องขอตัวลาพี่ๆไปแล้วนะพี่ๆเดี๋ยวผมจะมาดูพรุ่งนี้นะดูยายปอบเนี่ยนิ่งไปเลย ดูดิ บริวารมันคุ้มกันไว้แน่นเลยเทียนเนี่ยดับหมดแล้วนะพี่ๆ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1ติดตามนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมนะจะลองมาดูพรุ่งนี้ว่ามันเนี่ยยังจะอยู่ที่เดิมไหมนะครับพี่ๆขอบคุณและสวัสดีครับ